สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจครับผมวันนี้เรามาออกรถกันใหม่แล้วนะครับนี่ป้ายแดงเลยนะครับ โอเคลูกค้ามารับรถอย่างด่วนเลย ก็เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้าสั้นๆนะพอวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้ลูกค้านะครับชื่อคุณพี่อะไรครับ
ชื่อสิริพรไฟเพชรจ้ะ
ครับประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับปัจจุบัน
ค้าขายค่ะ
ค้าขายนะเป็นไงครับออกรถกับปิงปองยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
ออกง่ายนะแล้วก็
ค่ะ
เซลล์เป็นไงครับน่ารักไหม
เดี๋ยวน่ารักดีมากบริการดีมาก
วิ่งมาหาประมาณ8 รอบครึ่ง
ค่ะถึง
<laughs> ช่วยไปช่วยค้าขายด้วยนะไปช่วยขายด้วยนะ
พริก ถึงพริกถึงขิงเลย
ถึงพี่ถึงขิงนะแล้วก็เดี๋ยว ได้รับเงื่อนไขตรงตามที่ตกลงกันไว้ไหมครับ
จ้ะตามที่ตกลงไว้ค่ะ
ค่ะออกรถง่ายเนาะออกรถง่ายก็ดูแลให้ทุกอย่าง
จ้า จ้า
ก็โอเควันนี้เป็นวันดีก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทออกฤกษ์กันได้เลยครับนี่จะได้59แล้วนะครับโอเคขอสัมภาษณ์
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ลูกค้า รู้จักที่ตลาดวังหลังนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถสวยแค่ไหนสวัสดีครับ